ใบไม้พวกนี้จะทำอะไรได้ เราเผาทิ้งซะยังจะดีกว่า
เซ็งมาก เผาขยะหายใจลำบาก
ปุ๋ยมันแพงเราก็ต้องยอมเป็นหนี้เขา สักวันหนึ่งเราคงจะหาคืนเขาได้
ปุ๋ยมีแต่จะแพงขึ้น ไม่รู้จะซื้อมาใช้ทำไม
ขยะมันเหม็นเน่าเนี่ย จะมีวิธีจัดการไหมเนี่ย
มีสิครับ
เนื่องจากขยะเป็นปัญหาสิ่งแวดล้อมที่ก่อให้เกิดโรคติดต่อ โดยเฉพาะเรื่องของโรคไข้เลือดออก โรคท้องร่วงอย่างแรง ในแผนชุมชนก็มีการวิเคราะห์ปัญหาเรื่องของไข้เลือดออก แล้วก็ชี้ไปที่เรื่องของประเด็นเรื่องขยะเป็นที่สำคัญ เพราะฉะนั้นเลยเกิดกระบวนการจัดการขยะโดยชุมชน เพื่อที่จะแก้ไขปัญหาคือลด ปัจจัยเสี่ยงก็คือแหล่งเพาะพันธุ์ลูกน้ำยุงลาย ก็เริ่มครั้งแรกเลยในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า เนี่ยเราพาผู้นำท้องถิ่นอสมไปดูงานที่เทศบาลเมืองพิษณุโลก หลังจากนั้นเราก็มาทำที่โรงเรียนเป็นจุดเริ่มต้นคือเรื่องของธนาคารขยะ หลังจากนั้นก็มาขับเคลื่อนในภาคของชุมชนก็คือผ้าป่าขยะ เพื่อเป็นการลดขยะที่สามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้และก่อให้เกิดมูลค่า
เจ้าหน้าที่ทั้งทสจจังหวัด องค์การบริหารส่วนตำบล และของสสส เขาสนับสนุนในชุมชนเราตลอด องค์การบริหารส่วนตำบลที่รับขยะไป รับขยะไปแต่ว่า เราไปทิ้งเนี่ยเราจะต้องจ่ายค่าทิ้ง ปีหนึ่งเราใช้งบประมาณมหาศาลที่จากการไปทิ้งขยะ เราก็มาช่วยกันลดตั้งแต่ครัวเรือน ช่วยกันแยกตั้งแต่ ต้นทางก็คือครัวเรือนให้ครบสี่ประเภท ชาวบ้านก็จะมีภาชนะ หรือมีเศษกระดาษเศษถุงอะไรที่สำรุดไปแล้วทั้งหมดเราก็นำมารวบรวม แล้วก็เดือนหนึ่งเราก็จะเป็นจิตอาสาโดยเฉพาะคุ้มคุ้มแต่ละคุ้มเราก็จะมาช่วยกันเก็บ เก็บเสร็จเราก็ไปส่งที่รีไซเคิลเพื่อจะได้นำเงินจากขยะมาพัฒนาหมู่บ้าน เนื่องจากว่าเราถ้าเราไม่ลด ใช้สารเคมีอะไรนะ อันนี้ก็เป็นส่วนที่กระทบสุขภาพร่างกายระยะยาว แนวคิดที่ว่าจะทำให้ขยะเนี่ยเป็นปุ๋ยเราก็มีการ ประชุมชาวบ้านแล้วก็ให้ชาวบ้านเนี่ยคัดแยกขยะ โดยที่นำขยะ เป็นเศษอาหารเนี่ยไปใส่วงบ่อ เพื่อการย่อยสลายแล้วก็มาทำปุ๋ย ชาวบ้านที่ทำเนี่ยก็เห็นผลว่าเอาไปใส่พืชผักสวนครัวเนี่ย ก็โตจริงๆแล้วก็ดีด้วย
นี่ไงครับข้าวปลอดภัยไม่ใช้สารเคมีทำเองกินเองครับ
ตอนนี้เราไม่ต้องเสียเงินไปซื้อปุ๋ยเคมีมาใช้แล้ว แถมยังมีผักปลอดสารพิษกินด้วยนะ
แหมรู้เงี้ยไม่เผาหรอกใบไม้อะเอามาหมักไว้ทำปุ๋ยได้ใช้ปุ๋ยฟรีอีกต่างหาก
ต่อไปนี้เราไม่ต้องทนเหม็นขยะอีกแล้ว